อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือน พร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอุ่นท้อง ที่ลูกร่ำร้อง เพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงอิ่มอุ่นนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมคุณครูจ๋าถึงได้ร้องเพลงนี้ให้เด็กๆฟัง มีความสำคัญยังไงนะคะ และสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราเรียนหน่วยวันแม่แห่งชาติ ครูจ๋าจึงได้ร้องเพลงอิ่มอุ่นให้เด็กๆฟัง เพราะมีความหมายถึงคุณแม่ของเด็กๆ คุณแม่ของครูจ๋าและคุณแม่ของทุกคนนะคะ ได้พูดถึงความสำคัญของคุณแม่ หรือความสำคัญของวันแม่นะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะจากเนื้อเพลงที่คุณครูให้ได้ฟังกันนะคะ คุณแม่มีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ วันนี้คุณครูจะมาเล่าความสำคัญของวันแม่ให้เด็กๆฟังนะคะ วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีเนี่ยถือเป็นวันแม่แห่งชาติ เพราะว่าตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ซึ่งวันที่ สิบสอง สิงหาคมเนี่ยเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ จึงถือเป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ ทีนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่า กิจกรรมที่เราทำกันในวันแม่เนี่ย มีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะคะ กิจกรรมที่ทำกันในวันแม่นะคะ ก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยจะนำพวงมาลัยไปกราบแม่ เพื่อขอพร ขอความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต แล้วก็ข้อสองนะคะ ส่วนใหญ่ไปทำบุญตักบาตรและทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ อย่างที่สามนะคะ ร่วมงานจัดกิจกรรมต่างๆ จัดนิทรรศการ การประกวด เพื่อรำลึกถึงพระคุณคุณแม่นะคะ สี่ ประดับไฟตามบ้านเรือน ประดับธงชาติ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และก็ข้อห้านะคะ ร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพร ที่สำคัญของส่วนราชการในคืนวันที่ สิบสอง นะคะ ถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์ปกตินะคะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ ขอมีการขอความร่วมมือ ให้สวมเสื้อสีฟ้าทั้งเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอจะเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของวันแม่ไหม และทำไมถึงต้องเรียกว่าวันแม่แห่งชาตินะคะ เดี๋ยวครูจ๋าจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ ความสำคัญของวันแม่ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีของปวงชนชาวไทยนะคะ เนื่องจากวันที่ สิบสอง สิงหาคม ของทุกปีนะคะ จะตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ จึงถือว่าวันที่ สิบสอง เนี่ย สิงหาคมนะคะ เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ แล้วกิจกรรมที่ ทำกันส่วนใหญ่ก็คืออะไรคะเด็กๆนำพวงมาลัยไป กราบแม่ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะให้แก่ชีวิต แล้วก็อะไรคะข้อสองทำบุญตักบาตร และทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ข้อสามนะคะ ร่วมจัดกิจกรรมต่างๆจัดนิทรรศการการประกวดเพื่อรำลึกถึงพระคุณแม่ สี่ ประดับไฟตามบ้านเรือนประดับธงชาติ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ห้า ร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรที่สำคัญของส่วนราชการในคืนวันที่สิบสองนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ในเดือนสิงหาคม ของทุกปีนะคะ ก็จะมี ขอความร่วมมือนะคะ จากหน่วยงานต่างๆหรือปวงชนชาวไทยทุกคนให้สวมเสื้อสีฟ้านะคะ ทั้งเดือนสิงหาคมเลยนะคะ เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจ๋า มีงานให้เด็กๆทำนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่าคุณครูจะให้เด็กๆทำอะไรในวันนี้นะคะ
คุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพ เกี่ยวกับ แม่ของฉัน และ อัดคลิป เล่าเรื่อง แม่ของฉัน ส่งประกวดในกลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีเกียรติบัตรให้ด้วยนะคะ จำได้ไหมคะว่าคุณครูให้ทำอะไร คุณครูให้เด็กๆวาดภาพเกี่ยวกับแม่ของฉันและเล่าเรื่องราวแม่ของฉัน จากภาพให้คุณครูฟังนะคะเด็กๆสำหรับต่อไปนะคะเดี๋ยวมาพบกับคุณครูแววนะคะว่าคุณครูแววจะให้ทำอะไรวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ